สวัสดีครับมาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle นะครับ ผมท็อปช็อตแห่ง Channel G2G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่เวอร์ชัน0.516 มาแล้วนะครับ พร้อมกับโค้ดใหม่ที่ชื่อว่า ดีเตอร์เดอาร์ม ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า มาไปกันเลยครับ คลิปนี้ผมจะอัปเดต อันนี้อัปเดตเองครับ อัปเดตการฟาร์มเพชรอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ คลิปนี้ก็จะทำให้สมบูรณ์ให้เสร็จนะครับ ก็คือเมื่อเราฟาร์มจาก Endless หมดแล้ว เราก็จะมาฟาร์ม mission ต่อ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีฟาร์มใน mission นะครับว่าฟาร์มยังไง มาก่อนอื่นที่จะพาไปดูวิธีฟาร์มครับ ก่อนอื่นเลยเรามาดูอัปเดตใหม่เวอร์ชันล่าสุดเลยครับ 0.5.16 เพิ่มประสิทธิภาพเนื้อหาที่มีอยู่ของเกม Winding Confirm แก้ไข big big เอ้ย bug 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 บางอย่างโอ้ยขำเท คือแบบผมคือ Roblox มันแปลไม่ใช่หรอกเขาพิมพ์ถูกครับ มันคือ bug แหละ ผมมองเป็นสระอีครับ big บางอย่างอ่ะ Fix an issue it follow the time medical monitor not being able else Titan units เนี่ยครับก็คือแก้ไขบั๊กบางอย่างครับ ประมาณนี้ครับที่บั๊กอยู่ ตอนนี้ก็ยังมีบั๊กนะครับ จากที่ผมลองเล่นเมื่อเช้านะครับ เข้ามาตีบอส Titan TV Man นะ ไม่ใช่บอสเดบอส G-Man 2.0 นะครับ กิจกรรมเอา Titan TV Man นะครับ ก็ปรากฏว่ารายชื่อ pop-up เพื่อนเนี่ยเวลามันเด้งมาเนี่ยมันค้างอยู่นานนานไม่หายครับ ตอนนี้ไม่รู้จะเด้งมาเปล่านะครับ ไม่รู้เขาแก้อย่างอ่ะเดี๋ยวพามาดูก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเมื่ออัปเดตนี่ครับแล้วก็โค้ดใหม่นะครับดีเทอร์เมอัมไม่รู้อ่านถูกเปล่านะครับนี่คนกล้องใหม่ตัวนี้นะครับ มาใหม่ละอู้ mythic เลย โอ้แขนเอสโตนี่เอสโตมาเอสโตใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาเติมโค้ดก่อนเพื่อไม่เสียเวลานะครับ กดเติมโค้ดก่อนกดตรง shop นะครับ จากนั้นเลือกตรงโค้ดครับ เมื่อเลือกโค้ดปุ๊บ ก็เติมโค้ดนะครับ map นี้ดีครับ บอกทั้งหน้า map ก่อนเข้า และก็บอกในหน้าล็อบบี้ครับโค้ดของโค้ดใหม่ล่าสุดเลย ที่ชื่อว่า D เธอ T A I ถูกป่ะเนี่ย N เอ๊ะถูกป่ะเนี่ย <laughs> D เธอ D I N E R นะครับ เดี๋ยวผมนึกก่อน E R ถูกไหม arm แขนครับ arm มาไปเลยครับเอ้ย3,000 Robux ไม่ใช่3,000 Robux 3,000 เพชรนะครับ ได้มาครับกำลังดีครับ ตอนนี้ครับผมต้องการเพชรอย่างมากเลย เพราะว่าผมจะไปสุ่มอัปเกรด Titan Speakerman ให้ได้นะครับ มาก่อนอื่นเมื่อเติมโค้ดได้แล้วครับ3,000เพชรเดี๋ยวผมขอมาเอา เพชรจากรางวัลประจำสัปดาห์ของ Endless Mode นะครับถ้าเราลง Endless Mode ฟาร์มเงินใช่ไหมครับสัปดาห์หนึ่งมันจะให้รางวัลเป็นเพชรตรงนี้นะเห็นไหมนี่15 wave ขึ้นไป600 30 wave ขึ้นไป800 40 wave บวกโบนัสอีก 1,000 60 wave ให้ค่าเบี้ยขยัน1,000 ซอง80 wave ค่าถึก 1,400 อันนี้คิดเองนะ110 wave ไป 1,600 ครับ130 1,800 160 20,000เอ้ย2,000 210 200เอ้ย2,000 2,000 2,200 เพชรนะครับ260 2,400 310เอ้ยยังไม่ถึงครับนี่ครับก็ประมาณนี้แหละโดยรวมผมจะได้เท่าไหร่นี่ผมไม่ได้ใช้เครื่องคิดเลขนะครับ น่าจะประมาณไม่เกิน 25,000 นะ เกือบ 300,000 ละโอ้ยนี่ครับก็จะประมาณนี้แหละ Endless Mode อย่าลืมไปลงนะครับถ้าใครมีเพื่อนโหดเจอคนโหดถ้าเข้าลงลองขอเขาแจมดูครับถ้าเขาเครื่องแรงเขาน่าจะให้ลงครับอย่างน้อยลง2คนกำลังดีครับนี่แหละเผื่อเขาแบกไปนะครับมาแต่ Endless Mode แบบนี้ครับผมอยากจะบอกว่า <laughs> มันนานกว่าแบบ Sword Warrior อีกนะ <laughs> ผมถึงลงแค่220พอครับมาต่อครับต่อไปเมื่อผมเอาของรางวัลจาก Endless Mode แล้ว ขอ Endless Mode นะครับเดี๋ยวผมบอกตรงนี้ก่อน นอกจากเราจะได้ตังค์แบบโคตรเร็วและ สัปดาห์หนึ่งเราจะได้รางวัลจากเพชรด้วยครับแต่สัปดาห์หนึ่งมันจะ มีรางวัลให้1ครั้งนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราผ่านสูงสุด wave ที่เท่าไหร่นะครับนี่มันจะบอกว่าอยู่ถ้าถึง310ก็จะได้อีก 2,600 ตามลำดับนะครับมันจะได้จากน้อยไปมากนะครับมา คราวนี้ก็ไปลุย mission กันเลยนะครับมีใครอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมเช็คก่อน ต่อไปนะครับผมก็จะพามาฟาร์มแบบลุย mission นะครับว่ามันจะได้เยอะไหมและฟาร์มยังไงไปกันเลยครับเริ่มแรกครับให้มาตรงนี้เลยครับรางวัลแรกที่ชัดเจน ผมแนะนำเลยนะครับใครที่แบบผ่านถึงยกตัวอย่างอย่างเช่นผมนะครับผมผ่านถึง mission 76 แล้วแต่ถ้าผมฟาร์มที่ mission นะครับผมจะไม่เลือก76นะผมจะเลือก60ครับจะเลือกกลางๆไว้เพราะผมจะเน้นเวลาจบ mission ให้มันเร็วที่สุดนะครับเพื่อที่จะได้แบบวน loop ต่อรอบได้อย่างต่อเนื่องครับเงินมันก็จะได้เยอะด้วยส่วนกล่องเนี่ย เราต้องไปเปิดหาเอานะครับมันจะไม่ได้เพชรมานะครับเวลาฟาร์ม mission นี่มันจะได้ตังค์อย่างเดียวครับกล่องหาเพชรเราจะต้องไปเปิดสุ่มเอานะครับมาไปกันเลยครับ mission 60นะครับกดสตาร์ทเลย จากนั้นให้รอสักครู่และกด auto และกดวน loop นะครับทำยังไงมาดูกันครับขวาล่างนะครับ ดอมดีบดีบ skibidi dom dom เยอะๆเสียงเพลงที่คุ้นเคยนะครับมา Map นี้นะครับ ตั้งแต่ออกมานะแต่ก่อนนะผมอยากจะบอกว่ามันเลือกได้ครับ แต่เวอร์ชันปัจจุบัน มันเหมือนว่ามัน set unit หรือฮีโร่พวกตัวนี้เลือกไม่ได้ครับ เวลาเรากด auto นี่ มันจะเรียงลำดับให้แบบเซต4ตัวแรกเลยนะ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูเลย สมมติเรากด auto ใช่ไหมครับ ปึ๊บเห็นไหมเนี่ย มันเรียงให้แบบนี้ <laughs> มันเลือกไม่ได้นะครับ นี่แหละ อ่ะเดี๋ยวกดปิดก็ปิดไงอ่ะ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าเรากด auto ใช่ไหม จากนั้นถ้าเราฟาร์มครับเราก็เพียงแค่ อยากจะลุยด่าน 60 เรื่อยๆใช่ไหม ให้เรากด ตรงนี้นะครับนี่ขวาล่างนะครับ ตรงที่เป็นลูกศร เขาเรียกไง เหมือนซ้ำนะเหมือนวนซ้ำเนี่ยตรงนี้นะครับ อันนี้ผมแปลเองนะนี่กดตรงนี้ครับ กดหนึ่งปั๊บเห็นไหมมันก็จะ auto ครับ เป็นวน loop รอบด่านนี้เรื่อยๆ แบบไม่รู้จบนะครับ แล้วเราก็กด auto ครับ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ นี่แค่นี้ครับ ปล่อยมันตีไปเลยครับ นี่ครับ นี่แหละ นี่แหละครับ ก็ปล่อยยาวๆเลย จนแบตหมดเน็ตตัดได้เลยครับ นี่นะครับ วิธีฟาร์ม ของการลุย mission ครับโอ้โหได้เยอะอยู่นี่เห็นไหม นี่ครับ ประมาณนี้แหละ ส่วน เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาแก้ตรงที่แบบว่า เวลาเราเล่นไปประมาณ 20 นาที เราจะโดนเด้งออกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพื่อความชัวร์นะครับ เห็นไหมภารกิจ 60 เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมอ้าวมองไม่ทันครับ เห็นไหมมันวน loop มาอีกละ ไม่รู้ว่ามันจะเด้งออกป่ะครับ ดังนั้นเพื่อความชัวร์นะครับ เราจะต้องใช้โปรแกรม auto click นะเพื่อไม่ให้มัน เด้งออกไปถ้าเกิน 20 นาทีนะครับ อันนี้เป็นระบบของ Roblox ครับ เว้นแต่ map เขาจะเขียนโค้ดแบบดักไว้นะครับ อันนี้เขาไม่รู้ผู้พัฒนาเขาดักไว้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ มาเราก็กด auto click นะครับนี่อย่างผมเซตไว้อย่างนี้เนี่ย ผมก็จะประมาณนี้ครับเนี่ย เห็นไหม แค่นี้แหละครับวิธีฟาร์มแบบ mission นะครับ ส่วนตังมันได้เยอะไหม เดี๋ยวขอ ไปฟาร์มสัก 7-8 ชั่วโมงก่อนนะครับ อาจจะเป็นบางวันนะ แล้วจะมาบอกครับว่ามันได้เยอะไหม แต่ก่อนผมบอกเลยนะ ถ้าเราไม่เติม VIP มันได้เยอะมาก สมัยที่ map เปิดแรกๆแต่วันนี้ <laughs> เหมือน drop ลงมากครับ มันได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว ผมได้ 4,000 กล่องต่อวันเลยนะครับ แบบปล่อยค้างคืนแบบนี้เห็นไหมนี่ครับ นี่แหละครับ คือวิธีฟาร์มแบบ mission นะครับ มาเดี๋ยวผมปิด auto click ก่อนนะครับ พอปิดปุ๊บ เดี๋ยว ผมก็กดกลับหน้าล็อบบี้นะครับ กดปิดก่อนเห็นไหมปิดแล้วนะครับ นี่ครับ มาแล้วต่อไปนะครับ ถ้าใครแบบต้องการเงินหมุนนะครับ จะมีตู้กู้เงินนอกระบบอยู่นะครับ เพียงแค่เดินตรงไปครับนี่ เดินตรงไปนะครับนี่ <laughs> ตู้กู้นอกระบบ ผมไม่ได้อธิบายตรงนี้นะ เห็นน้องถามมาแล้วก็แนะนำมาครับ ต้องขอบคุณมากนะครับเนี่ยบางทีผมมาลืมนะครับ นี่ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ เราก็เพียงแค่กดตรงนี้ครับ สีรุ้งคือเป็นพวกอาวุธระดับสีรุ้ง ผมขอเรียก ultimate นะ ระดับ ultimate สีรุ้งอะไม่ว่าจะเป็น unit และก็อาวุธนะครับ ส่วนสีฟ้าเนี่ยส่วนมากเป็นเงินครับเห็นไหมเห็นเงินเราใช้เพชรแลกครับ สีทองก็จะเป็น unit ฮีโร่ legend นะครับ สีม่วงเป็นระดับ epic ก็น่าจะเป็นเพชรครับนี่ นี่นี่ครับประมาณนี้ ไอ้ตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติเนี่ยครับ เราสามารถ แลกเปลี่ยนไม่ว่าเราต้องการเงินใช่ไหมเราก็เอาเพชรนี่มาแลกเราต้องการเพชรใช่ไหมเราก็เอาเงินมาแลกเพชรครับ นี่แหละครับคือวิธีฟาร์มเพชรหาตังค์หาเงิน ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขอไปฟาร์มก่อน เดี๋ยวผมจะหาอัปเกรด Titan Speakerman ให้ได้นะครับ ก่อนที่ unit มันจะเยอะแล้วมันจะหายากนะครับ นี่ครับอ๋ออย่าลืมนะครับ กิจกรรมนี้เขายังไม่เอาออกนะ น้องๆที่อยากได้ Titan TV Man แบบผม นี่2ดาวแล้วนะครับ <laughs> ผมไม่ได้เติมนะ ผมได้จากไอ้นี่ เนี่ยน้องอย่ามาลืมเล่นทุกวันนะครับ อย่างน้อยก็เก็บแต้มให้ครบ 6,000 แล้วก็มาเปิดเอานะครับ ก็จะมีโอกาสได้แน่นอนครับ รับรองอาจจะได้จิ๊กซอว์ครบ 8 อันก็ได้นะครับ ถ้ากิจกรรมนี้ยังอยู่ยาวๆนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสทองครับ นี่แหละครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ